ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง justoranat นะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิป how to การ get ไอเอล band เจ็ดจุดศูนย์ กัน แต่ขอขึ้น disclaimer ตัวใหญ่ๆ ตรงนี้เลย disclaimer คือเราเป็นแค่เด็กม .หก ที่ไปสอบ ไอเอล มา ไม่ได้เป็น expert เลย แต่แค่อยากมาแนะนำต่อทุกคนว่าแบบเราทำยังไงบ้าง จนแบบได้ band ตามที่เรา happy ขนาดนี้ แต่ก่อนจะไปเริ่มเนี่ย อยากให้ทุกคนทำเลยนะคะ คือการตั้งเป้าหมายค่ะ ก็คือการ set goal ไว้ก่อนว่าอยากได้เท่าไหร่ ที่แปลว่าอยากได้ไม่ใช่อยากได้ overall เท่าไหร่ แต่ว่าอยากได้แต่ละ part เท่าไหร่บ้าง เพื่อให้ไปสู่ overall ที่เราต้องการ พอเราเขียนเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ part แรกนะคะเราจะมาพูดถึงก็คือ part listening ซึ่ง part listening เรารู้สึกว่าเป็น part ที่เด็กไทยทุกคนน่าจะทำได้ดีที่สุดรวมถึงตัวเราด้วย ตอนนั้นเราได้ listening แปดจุดศูนย์ นะคะ โดยที่การฝึกของเราเนี่ยมีแบ่งออกเป็น สอง section คือ section entertainment เป็นการฝึกแบบปล่อยจอย แค่แบบไอ้ตรงเนี้ยที่เราไปทำอ่ะ มันช่วยแบบพัฒนา listening ไอเอล เราได้ กับอันที่ สอง คือฝึกแบบฝึกจริง ๆ อ่ะ งงใช่ปะเออเราก็งงพะอย่างแรกคือการฝึกแบบ entertain เราจะฝึกโดยการดู Netflix โดยที่การฝึกของเราคือการเปิดแต่ซับอิงรอบหนึ่ง แล้วพอเราเปิดซับอิงเสร็จปุ๊บ รอบสองที่เรามาดูเราจะไม่มีซับเลย แต่ถ้าเราฟังไม่ทันจริงๆเนี่ย เราจะมีการแบบ เรียกว่าอะไรอะกลับย้อนย้อนกลับไปฟังอีกรอบนึงทำอย่างเงี้ยสามรอบ ถ้ายังฟังไม่รู้เรื่อง ค่อยเปิดซับอิงแล้วก็แบบอ๋อคำนี้นะที่เราฟังไม่รู้เรื่องอะไรแบบนี้ พอเราดูหนังเสร็จปุ๊บ เราเริ่มมาสำหรับการฝึกแบบฝึกจริง ๆ เพื่อไปสอบจริง ๆ เพื่อให้ได้คะแนนจริง ๆ กันนะคะ แบบไม่ได้ enjoy ในการทำแต่ก็ต้องทำเพราะว่าเราต้องไปสอบก็คือการฝึกจากหนังสือค่ะ โดยที่เราใช้หนังสือสองเล่มก็คือสองเล่มนี้ เล่มขาวกับเล่มดำก็คือเป็นเล่มของ Cambridge เออเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าแบบมันคล้ายคลึงกับข้อสอบจริงมาก ๆ คือทุกคนเอาจริงป่ะเล่มดำอะเหมือนมากอะวันสอบเราคือแบบเรางงมากว่าเฮ้ยเราเคยทำไปหรือเปล่าวะแต่ก็ไม่เคยนะแต่แบบเป็นเป็น feel แบบคล้ายๆอะ pattern เดียวกันเลยอะเพราะฉะนั้นทุกคนเล่มดำอะ must have แต่ว่าเล่มขาวก็แบบสำหรับคนที่ไม่ได้ลงเรียนกับสถาบันนะคะ เรารู้สึกว่าเล่มขาวเป็นอะไรที่ต้องมี เพราะว่า
สมมติถ้า you ลงกับสถาบันอะสถาบันอาจจะสอนก็ได้ว่าแบบเออเออข้อสอบมันเป็นยังไงบ้างแต่ถ้า you ไม่มีเงินเรียนแบบเราเล่มนี้ค่ะทุกคนเท่าไหร่จำไม่ได้เหมือนกันอะใช่เท่าไหร่จำไม่ได้แต่ประมาณแบบห้าหกร้อยแพงอยู่นะแต่ก็ก็ดีอะทุกคนแบบคุณภาพสีแล้วก็แบบเนื้อหาคือดีมากก็ไปฝึกทำแล้วก็ไปดูว่าแบบ listening structure มีอะไรบ้างเล่มเนี้ยมันใช้ได้ทั้งหมดทั้งสี่ part เลยก็ไปดูว่า structure pattern มีอะไรบ้างก็ไปใช้ฝึกเอาหลังเล่มมันมีฝึกด้วยก็เราทำจนครบพอทำครบเสร็จปุ๊บ
เราค่อยมาเริ่มทำเล่มดำค่ะทุกคน แล้วก็ทำเล่มดำแบบย้อนทำ คือเราจะเริ่มจากเล่ม สิบเจ็ด ก่อน ซึ่งมันเหมือนตอนเนี้ยมันจะมีอัปเดตสุดอะคือเล่ม สิบเก้า แต่ว่าตอนที่เราสอบอะเราสอบ เก้า กรกเอ้ยไม่ใช่เก้าละเก้าเดือน เก้า ซึ่งมันก็มี late สุด มันอัปเดตสุดอะคือเล่ม สิบแปด เราก็เลยจะเก็บเล่ม สิบแปด ไว้ทำสองวันก่อนสอบเพื่อให้ดูจริง ๆ ว่า เออ เราจะได้ประมาณเท่าไหร่ เพราะว่ามันสามารถเทียบเคียงกับคะแนนสอบจริงได้เลย เราก็ทำเล่ม สิบเจ็ด ก่อนปุ๊บ แล้วก็ย้อนไปจนจนถึงเล่ม เก้า เพราะว่าเรารู้สึกว่าหลังจากนั้นอะมันเก่าไปนิดนึงแหละ ก็เลยทำแค่ สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม จนถึง เก้า พอทำเสร็จ เก้า ปุ๊บ เราก็มาทำเล่ม สิบแปด เล่มนี้ อือฮึใช่ เป็นเล่มสุดท้าย ซึ่งตอนฝึกนะคะ วิธีการฝึกของเราคือเสมือนสอบจริงทุกประการ คือจะแบบใส่หูฟัง แล้วก็แบบเปิด audio แค่ครั้งเดียว แล้วก็ตอบ แล้วพอทำเสร็จปุ๊บ มาตรวจว่าผิดถูกข้อไหนบ้าง แล้วก็ให้คะแนนตาม band จริงๆ โดยการเทียบเคียงคะแนนมันจะแบบมีชาร์ตเยอะแยะมากมายในแบบ Google เลย you แค่ search ว่าแบบว่า ielts listening band score อืม แล้วก็มาเช็คว่าเราถูก สามสิบ ข้อคือได้ band เท่านี้ อะไรแบบนี้นะคะ แล้วพอเราเสร็จปุ๊บ มันจะมีข้อที่เราผิดใช่ไหมคะ อันเนี้ยเป็นจุดที่เราจะเอามาในการฝึก ก็คือเราจะไปทำใน เรียกว่าเขียนไว้ในตารางเก็บไว้ว่าเราอะทำตรงนี้ผิดตรงไหนบ้าง เราใช้แอปเป็น Notion เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ดูว่าตอนนั้นเราเขียนยังไง ซึ่งการจดข้อผิดพลาดของตัวเองเนี่ยดีดีมากๆ จดอ่านแล้วก็ไปทำให้ไม่เกิดเรื่องนี้ซ้ำอีกรอบ จะทำให้ band you up แน่นอนค่ะ reading ทำเหมือนเดิมเลยก็คือทำจากไอ้เล่มดำเล่มนี้นะคะ ก็คือทำเหมือนเดิมถ้าผิดจดไว้ว่าผิดตรงไหนบ้าง ซึ่ง reading อ่ะ มันเหมือนเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะเป็นอะไรที่อย่าใช้ความคิดไปเอง อันนี้คือขึ้นตัวใหญ่ ๆ เลย อย่า imagine คือเราเป็นคนที่ชอบคิดไปเองเว้ยทุกเรื่องในชีวิตเลย ไม่งั้นจะแต่งจอยได้ไงใช่ปะล่ะ ซึ่งการฝึกของเราจะมีการฝึกจากการอ่านข่าวของ บี บี ซี โหลดไว้เลยทุกคน App Store Search บี บี ซี แล้วก็โหลด แล้วก็แบบว่างๆ อยู่ M อยู่ B อะไรเงี้ย ก็นั่งเลื่อนๆอ่าน แล้วก็คำไหนไม่รู้ก็ไปเปิด vocab เปิด dict เอา แล้วว่าช่วยมากๆ เพราะว่า ถ้าสมมุติแบบเราแนะนำเลยอะคือการแบบไปอ่านข่าวจริงๆ เพราะว่าข้อสอบของที่เราสอบคือ ไอเอล Academic ใช่ปะ มันแบบมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเป็นวิชาการ เพราะฉะนั้นถ้า you จะบอกว่าแบบเอออ่านเป็นการ์ตูนอะไรอย่างงี้ได้ไหม ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่หรือแบบจะอ่านซับจากการดู Netflix ก็แบบไม่แนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าแบบคำศัพท์มันแบบคนละเรื่องกัน อันนี้มันจะมีความแบบเออ academic อะวิชาการนิดนึง การทดลอง neuroscience อะไรอย่างงี้ เพราะฉะนั้นก็ไปอ่านข่าวเราว่าดีที่สุดหรือแบบดีที่สุดเลย ทำข้อสอบค่ะทุกคนช่วยมากจริงๆ อันเนี้ยอยากจะบอกว่าถ้าไม่มีอันเนี้ยไม่มีเราในทุกวันนี้นะเว้ย ใช่ค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็คือ เราอะลงสมัครสอบกับ ไอ ดี พี ไป เพราะฉะนั้นก่อนสอบแบบก่อนพอสมัครเสร็จปุ๊บอะมันจะมีแบบเรียกว่าเป็นคอร์สแบบคอร์ส full course เลย ในการแบบเรียนติวแล้วเราเลือกเป็น reading ไปเราก็เลยแบบเออได้เรียนติวจากตรงนั้นฟรีนะคะ เทคนิคที่ใช้นะคะเราจะมีทั้งหมด สาม อันหลักๆ ก็คือ skim scan แล้วก็ highlight highlight เรียกเทคนิคได้ปะนั่นแหละก็คือ skim ก็คือ เรียกว่ามันจะมีkeyword บางทีอะ ไอเอล มันจะแบบไม่ต้องการที่ you ต้องต้องมานั่งอ่าน ทาง passage อะเพราะแบบมันก็ passage มันเยอะแล้วเวลามันน้อย ถ้า you อ่านทุกคำมันไม่มีทางทันอะเพราะฉะนั้น skim ช่วยได้คือบางทีอะมันจะมีkeyword ข้างหน้า เช่นแบบคำแบบ specific เลย Scandinavian อะไรเงี้ย เราก็ค่อยไปนั่งหาใน passage ว่า Scandinavian อยู่ตรงไหน แล้วคำตอบมันก็จะอยู่ใกล้ๆตรงนั้นแหละ อย่างที่สองคือเทคนิคสแกน สแกนสำหรับตอนที่มันเป็นหาว่าแบบ topic ควรเป็นอะไร ซึ่งเราไม่ชอบเลยแต่แบบถ้ามันมีสิ่งแรกที่ทำคือ หนึ่ง ให้อ่านแบบประโยคแรกกับประโยคสุดท้าย หรือถ้ารู้สึกว่าประโยคแรกกับประโยคสุดท้ายยังงงอะสแกน กวาดตาไปทั่วๆแล้วก็แบบว่า อ๋อ มันน่าจะเป็นประมาณนี้ ไม่ต้องลง detail เยอะท้ายคือไฮไลท์ เพราะว่าเราสอบแบบคอมมันจะมีไฮไลท์ใช่ป่ะคะทุกคน เราไฮไลท์เป็นการแบบ เรียกว่าไม่ใช่ไฮไลท์แบบทุกอันแต่เป็นไฮไลท์คำตอบข้อที่ หนึ่ง สมมุติเรารู้แล้วว่าข้อที่หนึ่งอะคำตอบอยู่ตรงนี้เราจะไฮไลท์เก็บไว้ และคำตอบข้อที่สองอะมันจะอยู่ล่างข้อที่หนึ่งแน่ๆ มันไม่มีทาง อยู่ข้างบนข้อที่ข้อข้อที่หนึ่งอะเพราะว่าแบบ ielts เป็นข้อสอบที่แบบเรียงมาให้เราแล้ว พอเสร็จปุ๊บเรามา part ต่อไปที่เรารู้สึกว่าเป็น part ที่ยากมากๆที่ you ควรจะมีคนตรวจให้เลย คือ part writing ซึ่ง writing เรานะคะ การทำ writing ของเราเลยคือมันเป็นแบบ cycle วน loop เว้ยสามอันนี้ หนึ่ง เขียน ฝึกเขียนไปเรื่อยๆ ถูกผิดช่างมันเขียนไปก่อน สอง ให้คนอื่นตรวจให้ เพราะว่าถ้า you ตรวจเองอะน้อยคนมากที่จะรู้ว่าตัวเองผิดตรงไหน บางทีมันจะแบบเหมือนเราเขียนแล้วเราก็เข้าใจอะว่าเราเขียนอะไรอะเราก็รู้อยู่แล้วอะเราก็เลยจะแบบตรวจแบบไม่ได้perfect ขนาดนั้น เราก็จะมีแบบให้คนอื่นตรวจให้ แล้วก็เอาที่คนอื่นตรวจให้อะมา เรียกว่าอะไรมาอัปเกรดตัวเองขึ้นมาพัฒนาตัวเองขึ้นว่าตัวเองผิดตรงนี้นู่นนี่นั่นจะได้ไม่ทำผิดอีกรอบ แล้วก็วนกลับไปก็คือเริ่มเขียนใหม่ ส่งให้คนตรวจแล้วก็ พัฒนาอย่างเงี้ยมันจะเป็น cycle เว้ยซึ่งตอนนั้นนะคะเราเราเป็น feel เหมือนแบบให้เพื่อนตรวจให้คือเพื่อนเราแบบเก่งมากๆเป็นเพื่อนในโรงเรียน ก็คือเดี๋ยวจะขึ้น contact ไว้ให้ตรงนี้ สำหรับใครที่สนใจก็ไปทักได้ เพราะว่าราคาย่อมเยาวสบายกระเป๋า แล้วก็ยังสอนดีอีกสุดยอด นั่นแหละ โดยที่เรามีการหา model answer เพราะว่าถ้าเราเขียนเองตั้งแต่แรกอะไม่มีทางทำได้อยู่แล้วค่ะทุกคนภาษาไทยยังเขียนเรียงความไม่เป็นเลยอะก็คือเราใช้เป็นเว็บไซต์ที่ชื่อว่า ไอเอล list ก็คือมันจะมีทั้ง part หนึ่ง part สองใช่ปะใช้ใช้ของนี้ของคนนี้ทั้งหมดเลย แล้วก็มีใช้เป็นของ YouTube นะคะ เป็น สอง ช่องก็คือเป็น Fast Track ไอเอล กับ ielts Advantage ในการดูว่าแบบว่าเขามีการคิดในการเขียนยังไงบ้าง ส่วน part สุดท้ายแล้วก็คือ part speaking ขอบอกว่า part เนี้ยเสียใจที่สุดแล้ว part อื่นแบบรู้สึกแบบว้าวมาก แต่ part นี้คือแบบ มันเหมือนวันนั้นอะเราโลกมั้งแล้วแบบ เออ จัดการความแบบหัวใจเต้นๆตัวเองไม่ไม่ดีอะแล้วพอเรียกไปสอบปุ๊บมันเหมือนแบบตัวเองไม่พร้อม ก็เลยได้คะแนนน้อย ตอนนั้นเราได้ หก นะคะ ตอนม สี่ได้ ห้าจุดห้า ม หกได้ หก ก็ up เยอะอยู่เนาะ นั่นแหละ ซึ่งการฝึกของเรานะคะคือการพูด พูดกับตัวเอง พูดกับคนอื่น คือเราพูดกับแบบตัวเองในกระจกเลยเว้ย ก็คือแบบ อ่ะ จริงๆ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันมีกระจกใช่ป่ะ เราจะไปตอนทาครีมอย่างงี้ก็จะแบบว่า โอเค so today I will put cream on my face อะไรอย่างเงี้ย ก็จะใช้อย่างงี้เลย คือเป็น feel เหมือนแบบพยายามให้ตัวเองคุ้นชินกับภาษาอังกฤษมากที่สุด แล้วก็ฝึกโดยการให้เพื่อน คือมันจะมีเพื่อนแบบคนที่จะไปสอบ ไอเอล เหมือนกัน ก็จะแบบให้เขาลองเป็น examiner ให้เรา แล้วก็ให้เขาแบบลองให้ feedback เรามาเนี่ย แล้วก็ไปพัฒนาตัวเองได้นะคะ เรื่องที่สำคัญที่สุดของ speaking ที่แนะนำได้คืออย่าโลกในห้องสอบ ส่วนการฝึกเราไม่ได้ฝึกเยอะ เพราะว่าเราแค่แบบให้เพื่อนมานั่งถาม แล้วก็ฝึกพูดบ่อยๆแค่นั้นเลย
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเออ part เนี้ยมากสุดเราก็ได้หกหกจุดห้าไม่เกินนี้หรอก เพราะว่ารู้ดีว่าตัวเองนั้น ในการแบบเรียกว่าการพูด speech อะคิดไม่ทันตั้งแต่ภาษาไทยแล้วอะก็เลยคาดหวังกับ listening กับ reading ว่าจะ up เราได้มากที่สุด นั่นแหละ
อันนี้ก็จะเป็นหลักๆของเราประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยอะคือการรู้เว้ยว่าตัวเองจุดแข็งจุดอ่อนคืออะไร อย่างเรารู้ว่าจุดแข็งเราคือ listening เราก็จะไปทำให้อันนั้นอะกระโดดวู้ไปเลย แล้วก็จุดอ่อนของเราคืออะไร จุดอ่อนของเราคือแบบ writing กับ speaking เราก็จะแบบเรียกว่าอะไรอะทำให้มันดีตามที่เราหวังแต่แบบไม่หวังสูงเกินไปแบบ สมมุติถ้าเราหวังแบบ listen สมมุติเราหวังแบบ writing แปดอย่างเงี้ย มันก็แบบ เฮ้ย ยากไปหน่อยหรือเปล่าสำหรับโฟโต้ ก็ทำทุกอย่างแบบ ให้มันมี goal ที่ชัดเจน แล้วก็ให้มันเป็น goal ที่แตะต้องได้จริงๆค่ะทุกคน แล้วก็อย่าหลอกตัวเองอันนี้สำคัญมาก จริงๆ เรารู้สึกว่า ielts เป็นข้อสอบที่มี pattern ค่ะทุกคน มันมี pattern ในการสอบว่าแบบว่า เออ ถ้าเราทำบ่อยๆ เราจะรู้สึกว่าแบบ อ๋อ ข้อนี้ต้องตอบแบบนี้ อะไรอย่างนี้ได้แน่ๆ เพราะฉะนั้นเราเชื่อค่ะ ใครฝึกเยอะได้เยอะแน่นอน รับประกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ก็วันนี้ก็จบกับคลิปแค่นี้เลย คลิปยาวมากทุกคน เราพูดตั้งแต่ฟ้าสว่างจนตอนนี้ฟ้ามืดแล้วอะใช่ เมคอัพมันจะหลุดแล้วด้วย <laughs> นั่นแหละ เอาเป็นว่าสำหรับใครที่มีคำถามในการสอบ ไอเอล หรือแบบอยากได้คำแนะนำนะคะ ก็ทักมาได้เสมอ ไอ จี เจ เอ็ม จุดอรณัฐเช่นเคย เพราะว่าเราชอบให้คำปรึกษาทุกคนนะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่เราก็อยากให้คำปรึกษา เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
You feel it, you.